ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่DNA Channel นะไม่ได้แบบมาแบบทำอะไรที่มีสาระนานมากแล้วนะช่วงนี้นะคือติดเรียนติดสอบ อันนี้หลายคนน่ารู้แล้วนะสำหรับวันนี้นะเราจะพามาดูการเดินเกมกับ map ใหม่นะในการแข่งขันแบบจริงๆนะคือนี่หลายคนน่ารู้นะว่าการแข่งขันในไทยเนี่ยนะคือยังใช้ patch เดิมอยู่ก็คือยังใช้ map เดิมอยู่ก็คือยังมี
พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ประสบการณ์การซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกงและเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลยเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์มีรหัสเกม RoV มีให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงตัวเยอะ skin แน่นมีให้เลือกจำนวนเยอะมากใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดๆแนะนำเพจนี้เลยเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Dark Slayer ยังมี Spirit Sentinel อยู่ที่เดิมอยู่ แต่นี่คือที่ไต้หวันนะ อันนี้คือเราจะพามาดูการเดินเกมใน map ใหม่นะที่มีมังกรแสง มีมังกรดำอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ Spirit Sentinel ก็เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว น่าเป็นSpirit Sentinel ก็คือย้ายไปอยู่ด้านขอบของเลนด้านบนนะ ก็มาดูว่าเขาเดินเกมกันยังไงนะ อันนี้คือเป็นการแข่งขันระหว่างแมททีมกับทีม ไบเกอร์โทเปียอีสปอร์ตนะ ก็คือเป็นคล้ายๆ Pro League นะ แต่คือเป็นที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งหลายๆคนน่ารู้แล้วนะว่าไต้หวันเนี่ยคือเวลาแบบมีอะไรคือมันจะได้ก่อนเราตลอดนะ คือเป็นประเทศที่จะถ้าแบบมี meta ใหม่มาอ่ะก็จะต้องเป็นไต้หวันก่อนถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า patch ไต้หวันมันนำ patch ของเราอยู่เว้ยทุกคนก็คือแบบ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการปรับอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคือมันจะเกิดขึ้นที่ไต้หวันก่อนแล้วมันถึงจะมาไทยและเวียดนามเพราะฉะนั้นนะไต้หวันจะค่อนข้างได้เปรียบในการแบบเขาเรียกไงฝึกซ้อมอะไรก่อนนะคือมันจะมีแบบข่าวนะว่าแต่ก่อนเนี่ยนักแข่งไทยแอบไปเล่นที่แบบเซิร์ฟไต้หวันบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าเพื่อที่จะแบบไปเล่น patch ใหม่ๆให้มันทันเขานะก่อนที่แบบแข่ง AC หรือแข่ง LUC อะไรพวกนี้นะแล้วก็ในเกมนี้คือที่กูช็อกอยู่อย่างหนึ่งคือกูตามข่าวไม่ทันนะว่าตอนนี้แมทเปลี่ยนป่าเหรอเป็น กาโต้เหรอซึ่งกาโต้นี่เป็นป่าของ APL ป่ะของแฟตวูป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะเป็นป่าแชมป์โลกเลยนะกาโต้เนี่ย DG คือไม่ธรรมดานะทุกคนนะป่าแชมป์โลกของแฟตวูฟนะรู้สึกว่าจะย้ายมาเล่นให้กับแมทแล้วคือบอกเลยว่าแมทตอนนี้น่ากลัวมากนะและนี่น่าเป็นเกมปิดฉากนะนั่นคือในเกมที่3นะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าเขาเดินเกมกันยังไงนะเพราะยังไงรู้ก่อนมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะคือของไทยรู้สึกว่าจะแข่งกันอาทิตย์หน้ามั้งไอ้ map ใหม่เนี่ยแต่คือเราจะมาดูกันก่อนนะว่าของไต้หวันเขาเดินกันยังไงนะ แต่คืออย่างหนึ่งที่กูเห็นตอนนี้คือเฮ้ยเขาโยกเอาโจ๊กเกอร์ไปกดล็อกซี่เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าโยกเอาล็อกซี่ไปใส่โจ๊กเกอร์ว่าคือพยายามเอาเอลสูหนีโจ๊กเกอร์แหละนะคือเท่าที่กูคิดดูนะเพราะจริงโจ๊กเกอร์คือมันก็กดเอลสูได้อยู่แล้วนะโจ๊กเกอร์คือแบบพยายามโยกเอลสูหนีแหละนะเพราะถ้าเอาเอลสูไปยิงกับโจ๊กเกอร์เอาจริงโดนกดนะคือ skill หลายๆอย่างของโจ๊กเกอร์คือแบบมันเคาน์เตอร์เอลสูได้ไม่ใช่เป็นแบบ skill 2ที่แบบกัน damage กายภาพอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ ulti ที่แบบ burst เอลสูได้แบบรุนแรงแล้วก็แบบล็อกเป้าด้วยนะ
都通常都是一人换一边，一人换一边。
เอลสูในไทยคือช่วงนี้ rank con อะไรเงี้ยคือแบนนะแบนแบบเยอะมากนะอันนี้น้องๆแบบ rank com rank diamond นี่ไม่รู้ว่าจะแบนตัวอะไรแบนเอลสูไทยนะคือจริงใน rank con เนี่ยถ้าไม่แบนอ่ะยังไงก็หลุดยังไงก็ first pick นะคือไม่รู้ว่าปรับอะไรมาหรอกแต่คือนิยมมากช่วงนี้เอลสูนะ แล้วคือมังกรแสงเนี่ยมันจะทำให้เราเคลียร์ creep เร็วขึ้นนะคือแบบโอ้โหคือสังเกตดูว่ามังกรแสงเนี่ยคือแม่งลงมาหมดเลยนะคืออ5เลยนะคือมังกรสมัยก่อนไม่ได้อ5นะแต่คือมังกรแสงเดี๋ยวนี้อ5นะเพราะอะไรจะทำให้ฟาร์มเร็วขึ้นแล้วก็เคลียร์ creep ได้เร็วขึ้นนะเพราะว่ามันจะมี damage จากสายฟ้าสำหรับทีมที่ได้นะสังเกตดูตัวโจ๊กเกอร์หรือแบบฝั่งของไบเกอร์ดูนะคือมันจะแบบเป็นเรืองแสงสีทองนะแล้วคือมันจะ ไอ้นี่ได้นะเห็นปะเนี่ยเขาโยกโจ๊กเกอร์ลงมาเพื่อแบบมาโดนเอลสูนะแล้วเอลสูอาจจะโยกหนีไปข้างบนนะถ้าแบบไม่มีอะไรผิดพลาดนะโยกหนีแน่นอนนะนี่คือแบบคือหลับตาดูก็แบบวิเคราะห์ได้นี่นะคนที่แบบมีประสบการณ์สักหน่อยก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นตัวเคาน์เตอร์กันแล้วก็ทีมที่ได้มังกรแสงในช่วงต้นเกมจะแบบเคลียร์ creep ได้เร็วกว่าแล้วก็ฟาร์มได้เร็วกว่านะถือว่าเป็น objective หนึ่งที่สำคัญแล้วก็ไอ้ Spirit Sentinel ด้านบนเนี่ยนะ มังกรเล็กด้านบนเนี่ยนะคือสำคัญนะคนตีนะคือฟังดีๆนะอันนี้เผื่อหลายคนไม่ได้อ่าน patch จะพยายามอธิบายให้รวดเร็วที่สุดนะคนตีเนี่ยจะได้ตังค์ตอนที่ฆ่านะแต่ตอนที่เป็นแสงขึ้นมาเนี่ยนะสังเกตดูใครที่อยู่ในวงนี้นะจะได้เงินคนละ50โกหมดนะแล้วก็ได้รับการฮิวหมดนะก็คือไม่เกี่ยวว่ามึงจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ช่างนะแบบทีมตรงข้ามก็ฆ่าก็ช่างแต่ถ้ามึงยืนอยู่ในวงมึงได้เงินเอาง่ายๆถ้ายืนอยู่10คนก็คือแบบโอ้โหเงินเพิ่มมาเท่าไหร่อ่ะ500เลยนะ50คูณ10ก็500เลยนะในแบบในการฆ่าแต่ละรอบนะเพราะฉะนั้นสำคัญนะแล้วก็หลายคนงงว่าเนี่ยแบบ map ใหม่มันก็ดีเอ้ย map เก่าก็ดีอยู่แล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยน map ใหม่วะพี่คือแบบผมงงมากเลยทำไมเขาแบบไม่ใช้แบบ map เก่าในการแข่งขันคือจะบอกนะว่าปีหน้ามันมีทัวร์ใหญ่ที่มันจะแข่งร่วมกันกับไอ้ HOK นะ Honor of King ตอนนี้เริ่มเนี่ยแล้วนะคือมันจะแข่งร่วมกันแล้วคือเกม HOK เนี่ยนะคือมันจะประมาณนี้แหละนะคือพวก map พวก creep อะไรมันจะประมาณเนี่ยเขาก็เลยพยายามปรับให้มันเหมือน HOK ให้มากที่สุดและจะใช้เกมเดียวกันในการแข่งขันซึ่งมีเงินรางวัลมากถึง260ล้านบาทซึ่งมันเยอะมากนะในปีหน้าในปลายปีหน้าเขาจะแข่งกันมีเวลาฝึกซ้อมประมาณ1ปีนะใครที่แบบอยากแบบลองแข่งแบบทัวร์ใหญ่ๆระดับโลกก็ ซ้อมหาทีมแล้วก็เริ่มซ้อมกันตั้งแต่ตอนนี้นะรับรองว่าคิดว่าน่าจะมีการคัดเลือกรอบแบบให้คนทั่วไปคัดเลือกแน่นอนนะ ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะจิบน้ำก่อน
谁要来握手？
<coughs> อุ้ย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 โดนหนักนะนาคอส skin อนิเมะด้วยนะกาโต้นะคือนากาโต้นี่คือได้ขึ้นชื่อแล้วว่าแบบเป็นเทพแห่งนาคอสอยู่แล้วนะเป็นเทพแห่งนาคอสอีกคนหนึ่งนะสำหรับกาโต้นะ
换掉的是在
แล้วเมื่อกี้ว่าจะพูดถึงเรื่องไหนวะ
这个 T1 的人头。
ก็นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เตือนก็คือตอนนี้ได้ข่าวมาจากทางจีนนะว่าทีมที่จะเข้าร่วม AIC ในปีนี้ของจีนนะคือเป็นแชมป์ HOK ซึ่งคือใจว่าเกม HOK ที่จีนเนี่ยคือแบบโอ้โหได้รับความนิยมมากนะก็คือถ้าเปรียบเป็นแบบระดับโลกก็คือแบบเปรียบเป็น .A เลยแล้วคือเงินรางวัลหรือลีกอะไรเนี่ยเขาใหญ่มากนะคือนักแข่ง stream เกม HOK เนี่ยนะคนไทยอย่างกิจงายอะสุดๆเลยก็หมื่นนะคนดูประมาณ10,000 20,000รู้ป่ะนักแข่งของ HOK stream เกมที่จีนคนดูเท่าไหร่อะให้เดานะให้เดาในใจเล่นๆ 1.7 ล้านนะอันนี้คือมีคนเอาข่าวมาส่งให้ดูคือ 1.7 ล้าน นะคนดูพร้อมกัน1.7 ล้านโอ้โหเป็นลีกที่ใหญ่มากและเงินรางวัลของเขาเป็นหลักร้อยล้านนะแล้วคือแบบมันน่ากลัวมากจีนปีนี้นะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพยายามไปส่องแล้วก็จะมาให้นักแข่งไทยดูเพราะแบบเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบไม่ VPN ไปดูหรอกนะว่าแบบเขาแบบสไตล์การเล่นอะไรของเขาเป็นไงนะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะว่าแบบมันเล่นกันยังไงนะคือ map มันอาจจะยังไม่เหมือนของไทยแบบนี้นะแต่คือการเดินเกมอะไรนะมันเหมือนของไทยมากแล้วก็ฮีโร่มันอาจจะไม่ใช่ตัวเดียวกันกับของไทยแต่คือ skill อะไรมันอะนะมันก็เหมือนฮีโร่ของไทยนี่แหละนะแค่แบบรูปลักษณ์แล้วก็ชื่อมันเปลี่ยนเฉยๆแต่คือตอนนี้มาวิเคราะห์นะเราว่าจะมาวิเคราะห์การเดินเกมแต่คือเราพูดไปถึงเรื่องไหนแล้ววะเนี่ย
不小心被勾先勾到的话，刚刚他 那 个2.6K 比哭哭的古墓
What the fuck มาก อันนี้คือที่จีนรู้สึกว่าจะแข่งเป็นออนไลน์ป่าวะแต่คือรู้สึกว่าเอ้ยที่ไต้หวันรู้สึกว่าจะ
对，因为第一波
background เขาดีนะของไทยนี่แบบนั่งรวมกัน5คนกล้องไม่ค่อยชัดอะไรนะแต่คือของไต้หวันรู้สึกว่าจะเริ่มแบบสามารถไปแข่งออฟไลน์ได้แล้วนะ
目标，这一个两只兵线进去是把这座防御塔
แล้วคือตรงนี้เอลสูนะหลังจากที่โยขึ้นไปเอาป้อมด้านบนแล้วก็กลับมายืนกับโจ๊กด้านล่างนะแล้วก็ตอนนี้ของเริ่มมีแล้วนะสำหรับแมททีมก็เริ่มที่กดดันโจ๊กได้แล้วแล้วคือนาคอสเข้าไปลำตรงนั้นโอ้โหซิลแตกไปนะ
有礼貌运动，雨中
คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมซิลถึงพยายามเดินมาแบบฝั่งของแมสว่าเมื่อกี้นะทั้งที่มันจะตายคือนักแข่งอ่ะถ้าเขารู้ตัวว่าเขาจะตายนะเว้ยอย่างหนึ่งที่เขาจะทำเลยนะที่คนธรรมดาไม่ค่อยทำกันก็คือเขาจะพยายามเคลียร์ creep ให้ได้มากที่สุดคือแบบรู้เลยว่าเนี่ยอ่านเกมเลยโดนล้อม4ล้อม5ยังไงก็จะตายนะอย่างน้อยๆขอเคลียร์ creep นะเพราะว่าถ้าแบบแม่งเดินกลับแล้วตายเนี่ย creep ยังเหลือนะป้อมแตกได้นะแต่คือนักแข่งเขาแบบเคลียร์ creep ปั๊บตายก็ช่างอย่างน้อยๆก็เคลียร์ creep ไปแล้วป้อมไม่แตกอะไรประมาณนี้นะในความคิดของนักแข่งนะทุกคน
开个 T 令兵线进来，但是也没法再退。哇，
โอ้โห0322ดูทุกคนเล็งไปโดนซีโอ้โหเชี่ยอย่างแม่นนะใครอยากได้แบบมุมมองนักแข่งก็กดไลค์กดแชร์เยอะแล้วกันเดี๋ยวพยายามเอามาให้ดูนะ คือมุมมองนักแข่งคือเอาจริงมันก็มีเยอะอยู่แหละนะมันก็แบบไม่ได้หาดูยากอะไรขนาดนั้นนะถ้าเราแบบไปเสาะหาหรือไปแบบค้นคว้านิดนึงมันก็เจออยู่แล้วนะ แต่คือช่วงนี้ดูเนี่ยเห็นไหมได้มังกรแสงปั๊บเวลาเคลียร์ creep เห็นไหมมันจะมีสายฟ้าเนี่ยคือหลายๆคนไม่ได้อ่านแผนอาจจะงงเฮ้ยสายฟ้ามาจากไหนก็คือ ได้มาจากการเคลียร์มังกรแสงนี่แหละนะทุกคนนะ
没有
<coughs> ขออภัยด้วย
轻蔑之眼
แล้วก็เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แบบพูดเพราะจังวะหายหน้าหายตาไป 3-4 เดือนนี่กลับมาพูดเพราะเลยมีขออภัยคนดูด้วยป่ะเอาเรื่อง
推深一点点就会
DNA เปลี่ยนไปนี่หว่า <laughs> คืออย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าแม่งโคตรโหดเลยนั่นคือไอ้ God Slayer นะทุกคนตัว 15 นาทีนะถ้าแบบดึงไปประมาณ 20 กว่านาทีอะไอ้ตัวลูกมันอะไม่ใช่ลูกมันหรอกไอ้ตัว God Slayer ที่ออกมาตรงเลนกลางแม่งโคตรถึกคือจำได้ว่าเล่นไฮยาเตะป่าวะเล่นไฮยาเตะเรานี่แหละเล่น rank แบบคอนประมาณ10 กว่าดาวนะช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ที่มันเพิ่ง re-rank มานะคือฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer ประมาณนาทีที่ 20 แม่งยิงยังไงก็ไม่ตายเว้ยคือแม่งถึกมากขนาดไฮยาเตะที่บอกเป็น true damage นะแม่งยิง God Slayer ไม่ตายจนแบบจะโดนตีตายเองอ่ะแม่งโคตรถึกอ่ะ อันนี้คือเป็นจุดแบบพลิกเกมอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
对，一个误伤，一个
โอ้แล้วตรงนี้พยายามมังกรแสงนี่สำคัญนะทุกคนนะคือมันได้ทั้ง EXP ทีมแล้วก็ Go ทีมแล้วก็ยังเพิ่มการเคลียร์ creep มาตั้งแต่ตัวแรกนะก็คือตั้งแต่แบบต้นเกมเลยนะคือแต่ก่อนอ่ะมังกรต้องแบบตัวที่15ใช่ป่ะถึงจะได้แบบ buff ถึงจะได้ไข่ถึงจะได้อะไรแต่นี่คือมังกรแสงสำคัญมากนะ พยายามเอาแล้วก็ไอ้เลนบนเนี่ยพยายามถึงฆ่าไม่ได้ก็ไปเนียนยืนในวงก็ได้นะคือมันสามารถยืนได้ในพุ่มไม้นะเพราะวงมันกินพุ่มไม้มาเราสามารถแอบในพุ่มไม้ก็ปล่อยเขาตีไปเราจะรอรัดเอาเงินเพิ่มหรือเราจะยืนในวงเฉยๆเอาเงินก็ยังดีนะ
没有办法，塔被搞滚。
50 โกนี่ก็โหถือว่าเยอะอยู่นะในช่วงต้นเกม
刚那个亚克力之祸没办法精准的把它处理起来。对，哇，算是有喘了一口气啊。不要刚那一波双塔被压，是蛮能挡住的。
เกมนี้ไม่นานนะประมาณ 15 นาที
游戏时间迈入了
จะสังเกตว่าแมททีมเนี่ยพยายามแบบเคลียร์
随着经济上是由Matty 稍微的领先几块钱。
creep ทุกเลนนะ คือพยายามไม่ปล่อยให้แบบเลนไหนแบบโดนดันเลยนะพยายามไม่แบบเล่นเกมเร็วพยายามแบบเก็บ objective เคลียร์ creep นะจังหวะไหนเล่นได้เขาก็เล่นกันนะ
这个击杀再被点在子睿身上，疼啊！哇，往前往前进，但是他是误击，完全不虚完全你之握有没有到
คือมันแบบไม่ได้แบบดูเดือดต้องแบบดันเลนนั้นเลนนี้อย่างเดียวนะ
有这边的话，
คือสังเกตดูว่าเขาเล่นกันใจเย็นมากนะ
是韩吉这是烤番薯，对，
เนี่ยเห็นปะเนี่ยจังหวะที่แบบดึงมาเล่นได้ก็เล่นนะ
哇，好烫好烫！哎呀，他
立大功了。
急了急了急了，对，
ตอนนี้10 นาทีคือเกมยังทรงๆอยู่นะสูสีนะยังถือว่าสูสี
这边公主进来也是炮车，选择弃守这一个中路的外塔，
จริงๆไบเกอร์นี่ถือว่าเป็นทีมใหม่นะ
回头吃凯撒，节奏顺，
นักแข่งนี่ก็ไม่ค่อยคุ้นด้วยไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่แต่ชื่อเขาจะแปลกนะชื่อเคชื่อ
再一个击杀，哇，激励没状态了。哇，刚刚韩吉人家应该是
ซีลุยนี่คุ้นอยู่นะแล้วก็ T1
你中一个老逼呀，
T1 ทีลิน
<laughs> 走进去那么久，怎么在那边转圈圈？
ฮันจิ
还没过。
我以为你大招用掉了。队伍之间要报讯息啊，亚克力之这个技能
是。
โอ้แล้วก็โดดเข้ามาตรงนี้อู้หูเข้ามาฟัน
太……哎，抢哦！哇，T1 来了，机会来了，这时候天的血量其实有点
นะสำหรับใครที่แบบอยากดู step
但是K32其实状态也很差哦，前面还有一个
กาโต้นะในมุมมองนักแข่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะ
把这个位置卡住，再一个浪斩呀，已经没有伤害的激励，还要再追，
อุ้ยแล้วตรงนี้เอาจริงไอ้ตัวอะไรนะไอ้ทาชินี่
一起到底，拉掉了。我刚刚看凯格就是看那个纳克罗斯
โอ้โหได้รับความนิยมมากเลยนะตัวนี้นะทั้งในลีกไทยเองแล้วก็
是
ในต่างประเทศเองก็เล่นเยอะนะตัวนี้
哦，卡头找到了哦，这边的话谁赢谁输不好说。哦，其实 K 如果真的打的话，那克罗斯死。对，那纳克罗斯好处是他可以骗到基地，
对，
骗完之后，然后再一直横扫他，横扫他，
是，
保持到一定的距离。
没错。
但至少对于带线来讲的话，BRO 也没有到会去面对到纳克罗斯的压力，
คือ
虽然没到骗。
แมสนี่คือดัน3เลนเลยนะอันนี้คือพยายามเขาเรียกไงวะ มันเป็น step การดันแบบใหม่หรอคือไม่เห็นเขาปล่อยสักเลนเลยเนี่ย
这边的话，凯大是放在了这一个蓝区，而不是放在塔下哦。
สังเกตดูนะคือเขาพยายามดันไปทั้ง3 เลน ได้ป้อมไหนเอาป้อมนั้นนะ
蛮特别的释放方式。这边之前再一个去杀，哇，
แล้วก็จังหวะนี้อันนี้คือ Dark Slayer ตัวเล็กนะทุกคนนะก็คือยังเป็นตัวเขาเรียกว่าไงยังเป็นตัวลูกมันอยู่คล้ายๆ
好痛，好准又好痛。
Dark Monster ใน
左这边的话，吉大招用完之后直接被卡头秒掉，看起来是有一点点难受啊。
ซีซั่นที่แล้วแหละนะ แต่คือเปลี่ยน UI ใหม่นะ รูปร่างหน้าตาใหม่นะก็ตีคล้ายๆกันแหละแต่ไอตัว15 นาทีตัวนั้นอ่ะโอ้โหเถื่อนมากตัวนั้นบอกเลย
接二连三的倒转被击杀进到子睿身上。下路的话，这一个凯撒持续的在点，下路
นะ โอ้รู้สึกว่าจะมี skill AOE ด้วยนะสำหรับ
进来，在卡
Dark Slayer ตัวนี้โอ้โหแล้วเข้าไปเปิดตรงนี้นะคือดูดิเขาเล่นกันนิ่งมากนะเข้าไปเปิดแล้วตรงนี้เหมือนพยายาม
不太住，酷酷选择往前看，卡住整个战场，后续的话32 持续的在点做输出，K 开启大招，但是好像伤害量不太够啊。雨中在找人抓抓，哇，这边的话两个残血，一线没了。
เล่นคนก่อนหรือเปล่าตรงนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือทำไมไม่รีบตีป้อมวะหรือว่าเขาฝั่งตรงข้ามกดกันป้อมเหรออันนี้คือไม่ได้ดูนะ
这边也杀进来，大陆的话将被两边撑点
ไม่มีนะไม่มีกดกันป้อมแต่คือทำไมไม่ตีป้อมของเราเมื่อกี้แมท
大招，紫薇的血量也非常残，进来，高塔正式掉落，也只12 秒的电源来不及，高塔正式掉落。
เอาจริงคือต้องมีคนหนึ่งตีป้อมก่อนนะเมื่อกี้ถ้าตีป้อมแตกมันถึงจะแบบเล่นได้ง่ายขึ้นจังหวะบวกในป้อมถ้าแบบไม่โดนแบบกันป้อมเนี่ยนะ
下一波下军怎么来的呢？在这个狙杀当中是谁降落了一下？
คือต้องพยายามตีป้อมนะคืออันนี้ให้แบบความรู้นิดนึงเพื่อหลายคนไม่รู้นะว่ากันป้อมเนี่ยไม่ใช่แค่กันป้อมฝั่งเขาตีนะเว้ยทุกคนมันสามารถกันป้อมไม่ให้เขาตีก็ได้นะสมมติเขาจะขึ้นบ้านเราเรากดกันป้อมเนี่ยเขาตีป้อมเราไม่ได้นะ
哇，T1 出来击杀，掉了人，但是又被抓光啦！果果拿到人头，虽然说这边二波的凯撒是被处理掉了，再一个把伤害吃光光，
ในเวลาที่แบบเรากดกันป้อมอ่ะคือตีไม่เข้าเลยนะ
然后再拉掉，再拉节奏，
อันนี้แบบหลายๆคนไม่รู้นะเราก็พยายามให้ความรู้ไปด้วยนะ
顺没定在
ในฐานะที่เราเป็น super pro player นะทุกคนนะแล้วก็ มุมมองนักแข่งสำหรับใครที่อยากดูรู้สึกว่าจะโอนคลิปมุมมองนักแข่งทั้งหมดนะไปไว้ที่ช่องที่ชื่อว่า Super Pro Player นะอันนี้คือลองไปค้นหาดูมีคลิปมุมมองนักแข่งเรียกว่าแทบจะทุกคนเลยนะแบบผู้เล่นชั้นนำของโลกไม่ได้เป็นเฟิร์สวันนุนุแบบอิสลินดิว ADC เนลอะไรพวกเนี้ยนะคือในช่องนั้นมีมุมมองนักแข่งของทุกคนนะอันนี้คือแบบพยายามโอนคลิปทั้งหมดมุมมองนักแข่งทั้งหมดและการวิเคราะห์ไปไว้ในช่องนั้นแล้วได้ไงก็พากันไปหาดูแล้วกันมันชื่อช่องว่า Super Pro Player God โอ้โหชื่อช่องแบบอย่างเท่นะ
对，又是我。 <laughs> 对，然后诺可西最烦的是他打到后面，就像刚刚那种高地打里面，他就硬不抓，然后一直在那边给你走来走去，
โอ้อันนี้คือ mage บอบาเหรอบอบอเหรอบอบอ บอบอบอเป็นยัง
对，
อะไรคือบอบอ mage คนต่อของแมสนี่ใครนะ เดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยได้ตาม meta เลยแต่คือยูซอนรู้สึกว่าจะกลับมาแข่งแล้วนะ
分钟啊，今天之眼炸下去，哇，子睿直接半血，好痛，这个狙杀灌下去，T1 直接半血。
不过凯格就是
再狙一个喊击，这边进来喽，这边之眼就空掉了，但是往前做进攻的喊击想要来刷一个大招，但是自然领域开起来，成功阻隔战场。哇，
โอ้แล้วตรงนี้ อ๋อ 55 นะแล้วคือ แตกไปหนึ่งตัวนะสำหรับเทชิแล้วก็โอ้โหโจ๊กเกอร์คือแบบทำไม
这边的话是直接倒下一个T0 往前
position ของโจ๊กเกอร์มันอยู่ตรงนี้ได้วะโดนอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
没有办法，
position คือแบบอยู่นอกป้อมเฉยเลยแล้วก็โอ้โหแตกอยู่แล้วนะโจ๊กเกอร์คือไม่ใช่ตัวที่แบบ เก่งอะไรขนาดนั้นนะในการเอาตัวรอดนะ mobility ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำเลยแหละนะ แล้วก็จบเกมไหมนะเกมนี้นะเป็นของแมสนะทุกคนนะก็การเดินเกมแบบใหม่คือมังกรแสงสำคัญมากนะมังกรแสงเนี่ยคือสำคัญจริงๆนะคือต้องเอาอะช่วงต้นเกมทำให้เคลียร์ creep เร็วขึ้นแล้วก็ฟาร์มเร็วขึ้นด้วยนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย